ตอนภูมิต้านทานการลงทุน บ่ายวันหนึ่งณสวนสวนสาธารณะ
อยู่ไหนเนี่ย
อ้าวเมาหาอะไรกันอยู่เหรอ
เห็นคุณเต่าเขียวไหม คุณเต่าเขียวบอกพวกเราอายุยังน้อยรับความเสี่ยงได้สูง พวกเราก็เลยเอาเงินเก็บทั้งหมดไปลงทุนแบบความเสี่ยงสูง แต่ตอนนี้เจ๊งยับเลยจะมาขอยืมเงินคุณเต่า
อืมนี่คงลงทุนโดยไม่ได้ประมาณตนกันเลยสินะถึงจะอายุน้อยรับความเสี่ยงสูงได้ก็จริงแต่ว่าแต่ละคนก็รับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันอยู่ดี จริงๆก่อนเริ่มลงทุนเราควรทำแบบทดสอบจะทำให้รู้ภูมิต้านทานความเสี่ยงของตัวเองเพื่อนำไปจัดพอร์ตให้สอดคล้องกับระดับความเสี่ยงของแต่ละคน
แล้วจะถามอะไรบ้าง แล้วจะไปหาทำได้ที่ไหน แล้วมันมีประโยชน์ยังไง
แบบทดสอบจะถามเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวต่างๆปัจจุบันหาทำได้ตามธนาคารหรือโบรกเกอร์
รายได้ เป้าหมายการใช้เงิน ประสบการณ์การลงทุน
เขามีให้บริการฟรี
อุปนิสัยการลงทุน
เมาควรตั้งใจตอบแบบทดสอบด้วยจะได้รู้ภูมิต้านทานที่แท้จริง ถ้ารู้ภูมิต้านทานของตัวเองก็จะไม่เผลอไปลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป และไม่ป๊อตจนพลาดโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น หลังจากรู้ภูมิต้านทานแล้วก็ลองมาจัดพอร์ตดูภูมิต้านทานน้อยให้เน้นการลงทุนในพันธบัตรหุ้นกู้เกรด เอ และอาจลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลได้บ้าง ภูมิต้านทานมากให้เน้นลงทุนในหุ้นเป็นส่วนใหญ่
เข้าใจแล้ว พวกเราคงจะต้องไปเช็คภูมิต้านทานกันใหม่ แต่เอาไว้ก่อน
อืม
เพราะตอนนี้พวกเราหิวมาก
ไง ไง
หิวจนจะกินเนื้อเต่าได้แล้ว
ไง
น่าจะมากินด้วยกันไหม
จะไหวไหมเนี่ยเมาฉันจะโดนกินไหมเนี่ย